มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ราชกิจจาเผยแพร่ประกาศ กกต.พรรคการเมืองสิ้นสภาพ เมื่อวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษา เผยแพร่ประกาศ คณะกรรมการการเลือกตั้ง เรื่องพรรคประชานิยมสิ้นสภาพ ความเป็นพรรคการเมือง ระบุว่าตามที่นายทะเบียนพรรคการเมืองโดยความเห็นชอบของคณะกรรมการการเลือกตั้ง ได้มีประกาศนายทะเบียนพรรคการเมืองลงวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เรื่องรับจดทะเบียนจัดตั้งพรรคประชานิยม ตามพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ พลตำรวจเอกยงยุทธเทพจำนงหัวหน้าพรรคประชานิยม ได้มีหนังสือแจ้งต่อนายทะเบียนพรรคการเมืองว่า ที่ประชุมคณะกรรมการบริหารพรรคประชานิยมครั้งที่ สี่ทับสองห้าหกสาม เมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีมติเป็นเอกฉันท์ให้เลิกพรรคประชานิยมตามข้อ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ของข้อบังคับพรรคประชานิยม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด กรณีดังกล่าวย่อมเป็นเหตุให้พรรคประชานิยมสิ้นสภาพความเป็นพรรคการเมืองตามมาตรา เก้าสิบเอ็ด วรรคหนึ่ง วงเล็บเจ็ด แห่งพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมือง พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ คณะกรรมการการเลือกตั้งจึงประกาศให้พรรคประชานิยมสิ้นสภาพความเป็นพรรคการเมืองตามมาตรา เก้าสิบเอ็ด วรรคหนึ่ง วงเล็บเจ็ด และวรรคสองแห่งพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมือง พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ ขอขอบคุณราชกิจจานุเบกษาและขอขอบคุณข้อมูลจาก Daily Life Express ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ